สำหรับนักเรียนที่เข้าระบบแล้วนะครับ แล้วขึ้นลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ ก็คือไม่สามารถโหลดที่หน้าเว็บได้นะครับ จะขึ้นคำว่าขออภัยไม่สามารถเปิดไฟล์ได้ เข้าไปที่หน้า Google นะครับ อาจจะคลิกที่บวก เข้ามาที่หน้า Google เราจะพบเรากำลังล็อกอิน e mail อยู่นะครับ ให้ทำการยกเลิกล็อกอินนะครับ เข้ามาที่ชื่อของตัวเองนะครับ บัญชี Google เข้ามาที่แสดงบัญชีเพิ่มเติม แล้วคลิกลูกศรลง จากนั้นคลิกคำว่าจัดการบัญชี จัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ และ sign out ออกนะครับ พอเรา sign out ออกแล้วก็ให้กลับไปที่หน้าคลิกปกติ เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ หากใครที่มีปัญหานะครับ จะเป็นแค่บางเครื่องนะครับ สามารถทำการแก้ไขลักษณะดังกล่าวได้